มีน้องส่งซองจุ่มแฟรี่น้อยมาให้ ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่หลานดีมทำนะ เป็นเพื่อนของมะนาว ลายเส้นน่ารักไปป่ะมันเป็นกล่องปริศนาจริงๆ เพราะว่าเราไม่ได้รับรู้อะไร <laughs>
แล้วมันเบามากคือน้องลืมใส่อะไรมาหรือเปล่า
บางบางมาก บางกว่า iPhone 17 อีกแล้วมันเบามากเบายังไงดู
ใช่
หรือว่าน้องแค่วาดรูปมาให้เราเฉยๆวะหนึ่งสองสาม
อุ้ย
ขวมาทันอุ้ยน้องเขาวาดจริงเหรอ น้องน่าจะประมาณป.2 ป.3 เป็นแบบว่าการห้อยครัวมอนพันอ่ะให้ดู detail ใกล้ๆเลยอุ้ย
ข้างหลังคือยังไงอ่ะทำอะไรอ่ะ
ข้างหลังเหมือนน้องเขาจะเจาะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นเหมือนพวกน็อตพวกอะไรเป็นกระดาษน้องห่อ
มันคือกระดาษที่เอาเทปใส่ไปม้วนอะ
ใช่แล้วก็ทำให้มันแข็งเพื่อติดอ่ะ
ว้าว หนึ่งสองสาม บุงกี ดองแดงนองแดงวงมากับบุงกีโอ้ยอันนี้เหมือนน่าจะชื่อน้องจ้าจ๋ามั้งที่ทำน้องเก่ง
น้องแอบวาดเหมือนการ์ตูนดีนะ
เป็นเวอร์ชันการ์ตูนได้เลยนะเนี่ยทุกคนโอ้
ใช่ ว้าวน่ารักนะจริง
ย